โอ้ อืม โอ้ อืมอืม
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much.
สวัสดีครับเพื่อนๆผม Tang Makkaporn นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับสำหรับใน Movie Doc นะครับหนังหมอไม่ใช่หนังหมาของเราวันนี้นะครับตังเนี่ยจะมาวิเคราะห์อาการบาดเจ็บของตัวละคร หรือว่าฉากต่อสู้ในหนังของค่าย Marvel หนังซุปเปอร์ฮีโร่นั่นเองครับซึ่งฉากต่อสู้อะไรต่างๆ แบบนี้นะครับตัวละครเนี่ยก็จะได้รับบาดเจ็บรูปแบบต่างๆ แบบนี้ในทางการแพทย์เราจะเรียกว่ามันเป็นแบบ trauma scene นะครับและตังต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะพูดเร็วหน่อยครับให้มันมันเข้ากับฉากต่อสู้หน่อยเนาะแล้วมันยังมีคำศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยอาจจะเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงตังจะขึ้นซับให้เพื่อนๆเนี่ยได้อ่านนะครับ
Yes.
แล้วก็รู้จักคำแปลของคำคำนั้นด้วยนะครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับคือกัปตันอเมริกาเนี่ยเขาก็ถีบไปบริเวณเข่าครับของผู้ร้ายเนาะซึ่งตรงนั้นเนี่ยตังได้ยินเสียงดังแครกนะครับเหมือนเป็นแบบเสียงหักด้วยครับก็แปลว่ามันน่าจะมีอะไรหักครับซึ่งที่ตังคิดได้นะครับตังคิดว่าบริเวณที่หักเนี่ยมันมีความเป็นไปได้อยู่ 3 แบบครับอย่างแรกเนี่ยเขาเรียกว่า distal femur fracture ครับผมอย่างที่2เนี่ยก็คือ patella fracture หรือว่าลูกสะบ้าหักนั่นเองครับอย่างที่3เนี่ยน่าจะเป็น proximal tibia fracture นะครับเป็นส่วนของ plateau ด้วยเนาะซึ่งการวินิจฉัยที่แท้จริงและถูกต้องนะครับเราเนี่ยจะต้องทำการตรวจก่อนครับ แล้วก็ต้องนำคนไข้เนี่ยเอาไป imaging ครับ เอาไปเอ็กซเรย์ดูว่าตำแหน่งไหนกันแน่ครับที่มันเป็นเสียงหักตะกี้ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ เราต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเยื่อที่มันบวมมันช้ำอีกด้วยนะครับ และตรงเข่าเนี่ยยังมีพวกแบบ ligament นะครับ หรือว่าเส้นเอ็นเยอะแยะมากมายด้วย เราต้องไปเช็คอีกด้วยครับว่ามันได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะ ฉากตะกี้นะครับมันเป็นฉากที่กัปตันอเมริกาเนี่ยโจมตีไปบริเวณลำคอของแบบคนร้ายนะครับแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า blunt trauma to larynx ครับหรือว่าโดนโจมตีไปที่กล่องเสียงนั่นเองครับทีนี้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าบริเวณ larynx นะครับกล่องเสียงของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยกระดูกเนี่ยหลายส่วนมาต่อกันครับการโจมตีไปแบบนั้นเนี่ยมันสามารถทำให้กระดูกเหล่านั้นเนี่ยมันแตกมันหักได้เลย และสิ่งที่เรากังวลมากๆก็คือ ถ้ามันแตกมันหักนะครับมันจะสามารถทำให้เกิด airway obstruction ได้ครับหรือว่ามันไปอุดตันทางเดินหายใจสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ emergency มากๆ ฉุกเฉินมากๆ ต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผู้ป่วยนะครับได้รับการรักษาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่จริงแล้วผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเกิดภาวะหนึ่งต่อไปเป็นแบบ long term หรือว่าระยะยาวครับ ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีภาวะ dysphagia นะครับ ภาวะกลืนลำบากหรือว่า dysphonia การออกเสียงไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ เป็นเสียงแหบ ออกเสียงไม่ได้เหมือนเดิม ซึ่งก็เกิดขึ้นได้ในบางรายครับที่เป็นแบบ blunt trauma to larynx แบบนี้ ฉากนี้นะครับคนร้ายเนี่ยโดนซัดหน้าเต็มๆเลยนะครับ และตังคิดว่ามันน่าจะเป็น blunt trauma to frontal bone ครับผมหรือว่ากระดูกบริเวณหน้าผากนี่แหละครับน่าจะได้รับบาดเจ็บเนาะอย่างนี้เนี่ยสิ่งแรกที่จะเกิดเลยก็คือเป็น tissue hematoma นะครับแบบเป็นห้อเลือดบริเวณแบบผิวหนังตรงนี้เนาะแบบช้ำนะครับนอกจากนั้นไม่พออาจจะเกิดเป็น frontal bone fracture นะครับกระดูกนะครับบริเวณแบบหน้าผากเนี่ยแตกหักได้ และหากมันรุนแรงมากกว่านั้นนะครับคนร้ายคนนี้เนี่ยอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนในสมองครับเป็น traumatic brain injury สามารถทำให้เกิด intracranial bleeding ได้นะครับมีเลือดออกในสมองได้เลยนะนอกจากนั้นยังไม่พอครับเพื่อนๆจะสังเกตตอนโดนซัดหน้าเนี่ยคอของคนร้ายเนี่ยแบบหันไปด้านหลังแบบทันทีทันใดนะครับแบบเนี่ยมันเกิด hyper extension ของศีรษะครับผมสามารถทำให้บริเวณกระดูกสันหลังระดับ C1 กับ C2 นะครับหรือว่า cervical spine นะ1กับ2เนี่ยอาจจะเกิดการหักได้ครับเพราะว่าบริเวณคอเนี่ยมันถูกแบบโยกไปด้านหลังอย่างรวดเร็วครับ ฉากนี้นะครับกัปตันอเมริกาเนี่ยถีบไปเต็มๆที่ตัวคนร้ายเลยครับและถ้าสังเกตดีๆนะครับกัปตันอเมริกาเนี่ยจะถีบไปที่ท้องบริเวณด้านขวาบนครับซึ่งตรงนี้มันจะโดนอะไรได้บ้างมันจะได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างใช่ไหมครับปกติในทางการแพทย์เราเนี่ยเราจะแบ่งช่องท้องออกเป็น 4 ส่วนครับขวาบนนะครับซ้ายบนนะครับขวาล่างซ้ายล่างประมาณนี้นะขวาบนเนี่ยจะมีอะไรบ้างสิ่งแรกที่โดนไปก็คือบริเวณ rib ครับซี่โครงนั่นเองครับซี่โครงเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับหรือว่าอาจจะเกิดการหักของ rib ได้ก็จะเป็น costal cartilage fracture นอกจากโดนซี่โครงเนี่ยมันจะโดนอะไรอีกได้บ้างนะครับอวัยวะสำคัญของเราตรงนี้มีอยู่หนึ่งอันครับนั่นก็คือตับนั่นเองครับมันอาจจะเกิดเป็น hepatic contusion อาจจะเกิด hepatic bleeding ได้ ซึ่งการที่เกิดแบบตับแตกนะครับหรือว่ามีเลือดออกที่ตับเนี่ยเราสามารถตรวจอะไรได้บ้าง คนไข้นะครับถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอที่อยู่ห้องฉุกเฉินเนี่ยจะทำอะไรบางอย่างกับคนไข้ครับสิ่งที่เขาต้องรีบทำเลยนั่นก็คือ FAST scan ครับ FAST scan เนี่ยย่อมาจาก Focused Assessment with Sonography for Trauma ครับมันเป็นเหมือนการหานะครับว่ามีเลือดออกในช่องท้องหรือเปล่าครับจะทำอยู่ประมาณ 4 ที่ครับบริเวณตับนะครับ hepatic area หรือว่า right upper quadrant นี่แหละครับ นอกจากนั้นนะครับจะทำบริเวณม้ามครับ splenic area left upper quadrant ครับ นอกจากนั้นครับจะไปทำบริเวณ suprapubic area นะครับบริเวณท้องน้อยเพื่อดู pouch of Douglas และที่สุดท้ายที่จะทำเนี่ยก็คือบริเวณ subxiphoid ครับใต้ลิ้นปี่เนี่ยเพื่อจะดู pericardium นะครับดูเยื่อหุ้มหัวใจว่ามีน้ำอะไรออกหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเป็นการทำ FAST แบบปกตินะครับ นอกจากนั้นเขาจะมีแบบ extend FAST นะครับ ซึ่งตังจะไม่ได้ลงรายละเอียดไปในตรงนั้นนะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยโดนถีบไปตรงบริเวณตับเนี่ยยังไงไปห้องฉุกเฉินก็ต้องทำ FAST scan ครับ ในฉากนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยเหมือนจะโจมตีที่ลำคออีกแล้วใช่ไหมครับ แต่ดูมือเนี่ยมันไม่ใช่ครับ มันโดนบริเวณแบบไหปลาร้าด้านซ้ายของคนร้ายครับผม และมันก็ดังแครกเหมือนกันครับ อันนี้แหละเราก็จะเรียกว่าเป็น left clavicle fracture clavicle นะครับก็คือกระดูกไหปลาร้าเนอะนอกจากนั้นครับมันน่าจะเกิดการเคลื่อนของกระดูกไหปลาร้าด้วยครับ แบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น posterior dislocation of the sternoclavicular joint นั่นเองครับ ซึ่งไอการเคลื่อนหักของไหปลาร้านะครับมันสามารถไปบาดบริเวณข้างเคียงได้นะ อวัยวะตรงนี้มีอะไรบ้างครับ ก็เป็น esophagus นะครับหลอดอาหาร trachea ครับหลอดลม หรือว่าหลอดเลือดที่อยู่บริเวณนี้ครับอันตรายมากๆเช่นกัน ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น lateral head trauma นะครับโดนแบบซัดไปตรงด้านข้างนะทีนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด superficial hematoma เกิดช้ำบวมห้อเลือดได้ครับนอกจากนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยยังโดนแบบซัดไปบริเวณโหนกแก้มนะครับเราจะเรียกว่าเป็นแบบ zygomatic bone เนาะตรงนี้เนาะทีนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดเป็น zygoma fracture นะครับกระดูกหักตรงนี้ก็เป็นได้ และเช่นเดียวกันครับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างรุนแรงแบบนี้อาจจะส่งผลให้สมองเนี่ยเกิดมีเลือดออกนะครับเป็นแบบ traumatic brain injury มีการเกิด intracranial bleeding ได้ฮะ ฉากนี้นะครับกัปตันอเมริกาเนี่ยเอาหัวโขกไปครับแล้วก็ตรงผู้ร้ายเนี่ยเหมือนจะโดนบริเวณจมูกใช่ไหมครับตรงจมูกเนี่ยเขาก็จะมีกระดูกอยู่เนาะแต่จะแบ่งเป็นแบบกระดูกอ่อนกับกระดูกแข็งนะครับมี nasal bone กับแบบ nasal cartilage ครับทีนี้เวลามันหักมันเบี้ยวเนี่ยก็จะมักจะเป็นแบบ cartilage เป็นกระดูกอ่อนที่หักที่เบี้ยว อาจจะเกิดแบบ epistaxis นะครับเลือดกำเดาไหลได้ และเช่นเดิมครับคอของคนร้ายเนี่ยแบบหันไปด้านหลังแบบนี้อาจจะเกิด hyperextension ของ cervical spine นะครับ C1 C2 อาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้ครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับกัปตันอเมริกาเนี่ยจะโดนแบบไม้กระบองไฟฟ้าเนี่ยทุบไปก่อนเนาะถ้าทุบบริเวณเนื้อเยื่อของเราเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นแบบ tissue ecchymosis นะครับช้ำนะครับมีรอยแบบ bruise รอยช้ำนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับยังโดนกระแสไฟฟ้าเนี่ยช็อตอีกครับอาจจะทำให้เป็น ผิวหนังเนี่ยมีการไหม้ได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ superficial burn from electric shock นะครับ โอ้ในฉากนี้นะครับกัปตันอเมริกาเนี่ยถีบไปบริเวณใต้ลิ้นปี่ของคนร้ายครับบริเวณนี้เนี่ยส่งผลไปที่ไหนบ้างนะก็อาจจะทำให้นะครับบริเวณ rib นะครับหรือว่าซี่โครงของเราเนี่ยเกิดการบาดเจ็บเกิดการหักได้ครับนอกจากนั้นบริเวณนี้อาจจะกระทบกระเทือนไปถึงหัวใจนะครับไปถึงฐานของปอดก็เป็นได้อาจจะได้รับการบาดเจ็บ โอ้ <laughs> เสร็จเลยครับเรียบร้อย ในฉากสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะเห็นกัปตันอเมริกาเนี่ยโยนคนร้ายนะครับเอาหลังเนี่ยไปกระแทกกับลิฟต์นะครับสิ่งเนี้มันก็สามารถทำให้เกิดหลังของคนร้ายเนี่ยนะมันก็เกิดเป็นmuscle strain ใช่ไหมครับกล้ามเนื้อเนี่ยได้รับบาดเจ็บแน่นอนครับนอกจากนั้นเนี่ยบริเวณ vertebra หรือว่า spine กระดูกสันหลังของคนร้ายเนี่ยก็น่าจะได้รับบาดเจ็บ ดูบริเวณช่วงที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยน่าจะเป็น cervical spine นะครับหรือว่า thoracic spine นอกจากนั้นยังไม่พอครับศีรษะเนี่ยก็ดูเหมือนจะโดนกระแทกด้วยนะครับอาจจะเกิดเป็น traumatic brain injury อีกเช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับเราจะไปหนังอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตังก็ชอบมากๆเลยครับ Black Panther นั่นเอง ฉากนี้นะครับจะเป็นฉากการต่อสู้กันในคาสิโนฮะเราไปดูกันเลย โอ้โห ในฉากนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นคนร้ายเนี่ยถูกแบบหอกเนี่ยเสียบไปที่เท้านะครับ แบบนี้เราจะเรียกว่า penetrating injury to dorsal foot ครับผม ซึ่งมันอาจจะทำให้กระดูกเท้าเนี่ยหักได้เลยนะครับ มีแผลกระดูกเท้าหักอาจจะไปบาดโดนหลอดเลือด ซึ่งแน่นอนครับแบบนี้มันคือ open fracture ครับผม ต้องส่งต่อให้กับหมอกระดูกอย่างแน่นอน แต่นอกจากนั้นอยากจะบอกไว้ว่าการโดนของอะไรมีคมเนี่ยแทงเข้าไปครับ สิ่งที่เราต้องกังวลนั่นก็คือการติดเชื้อแน่นอนครับ ในเคสของคนร้ายคนนี้เนี่ยจะต้องมีการให้ IV antibiotic อีกด้วย โอ้แบบนี้ครับเราจะเรียกว่าเป็น fall from height ครับผมคือตกจากที่สูงครับและที่จะเห็นได้เนี่ยก็คือเป็นการเอาหลังแล้วก็ศีรษะเนี่ยกระแทกกับพื้นเนาะสิ่งนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นแบบ head injury คือการบาดเจ็บบริเวณศีรษะนะครับอาจทำให้เกิดเลือดออกในสมองได้ นอกจากนั้นนะครับอาจจะส่งผลต่อกระดูกครับบริเวณต้นคอครับ cervical spine นั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับบริเวณ posterior rib ครับผมหรือว่าซี่โครงทางด้านหลังเนี่ยอาจจะหักครับเวลาแพทย์มาช่วยนะครับในเคสแบบตกจากที่สูงแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือต้อง immobilize คนไข้ครับคือต้องใส่ปลอกคอแข็งครับที่เพื่อนๆเคยเห็นเนาะในหนังในการเคลื่อนตัวครับห้ามอยู่ดีๆก็แบบย้ายคนไข้โดยที่ยังไม่ใส่เครื่อง save อะไรเลยนะครับเพราะสมมุติว่าถ้ากระดูกคอหักกระดูกสันหลังหักเนี่ยถ้าเราไปเคลื่อนผิดท่าเนี่ยไอการหักมันอาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่มากขึ้นก็ได้ และอาจจะไปบาดนะครับบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆบริเวณหลอดเลือดรอบๆได้อันตรายมากๆครับดังนั้นควรจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเคลื่อนย้ายอย่างถูกวิธี ที่เพื่อนๆเห็นนะครับคนร้ายเนี่ยโดนบิดเข่าครับผมแบบนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น knee dislocation นะครับต้องบอกไว้ครับว่าบริเวณเข่าเราเนี่ยจะมีเส้นเอ็นล้อมรอบเยอะแยะมากมายครับหลักๆเนี่ยประมาณ 4 เส้นเนาะเป็น ACL PCL MCL LCL และการที่จะทำให้เข่าเราเนี่ยมันเคลื่อนที่มัน dislocation ออกจากกันนะครับ at least ครับผมอย่างน้อย 3 เส้นเอ็นเนี่ยจะต้องได้รับบาดเจ็บหรือว่าฉีกขาด เมื่อไปดูคนไข้นะครับเราต้องทำการตรวจครับผมว่าคนไข้เนี่ยมีการฉีกขาดแบบไหนครับนอกจากนั้นยังต้องส่งไปทำ imaging นะครับไปดูเส้นเอ็นที่ฉีกขาดอีกด้วย โอ้โหที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับคนร้ายเนี่ยโดนบิดบริเวณไหล่เนาะแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น anterior shoulder dislocation ครับมันเป็นไหล่หลุดนั่นเอง นอกจากนั้นยังไม่พอครับยังโดนแบบเท้าเนี่ยกระทืบไปที่หน้าต่อนะครับโดนบริเวณ zygomatic bone เนี่ยแหละครับอาจจะทำให้เกิด zygoma fracture ครับการแตกหักของกระดูก zygomatic bone อันนี้นะครับชัดเจนเลยครับ จุกแทนเลยครับ แบบนี้นะครับก็เป็น blunt trauma to genital area นะครับเป็น male genital area เนอะมันก็อาจจะทำให้เกิดเป็นช้ำฟกช้ำของอวัยวะเพศได้ครับ
Not your old man.
โอ้ โอ้ครับ ในฉากนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าฝ่าบาทของเราเนี่ยโดนเป็นลำแสงนะครับยิงเข้ามาใส่แล้วก็เกิดการระเบิดนะครับแบบนี้เนี่ยฝ่าบาทของเราจะได้รับการบาดเจ็บแบบ blast injury ครับคือแรงอัดแรงระเบิดนั่นเอง ซึ่งที่จริง blast injury นะครับจะมีแบบ subtype เยอะแยะมากมายครับเป็น primary secondary นะครับ tertiary นะครับ quaternary ซึ่ง primary เนี่ยมันก็คือการโดนแรงอัดจากระเบิดครับ sparring shearing นะครับหรือว่า implosion ครับอย่างที่ฝ่าบาทของเราเนี่ยโดนเป็น primary blast injury นั่นเอง แต่ถ้าเป็นชนิด secondary blast injury นะครับมันคือการโดนเศษระเบิดครับโดนสะเก็ดอะไรต่างๆเนี่ยมาปักบริเวณตัวครับถ้าเป็น tertiary นะครับก็คือการที่ตัวของเราเนี่ยโดนแรงระเบิดและไปกระแทกกับสิ่งของต่างๆ ซึ่งฝ่าบาทเนี่ยก็โดนแบบนั้นนะแต่ถ้าเป็น quaternary นะครับก็คือการได้รับบาดเจ็บนะครับจากควันนะครับหรือความร้อนจากการระเบิดนั้นๆ ซึ่งไอ้ blast injury นะครับหรือว่าแรงระเบิดเนี่ยมาส่งผลต่อ ร่างกายของเราเยอะแยะมากมายเลยครับที่เพื่อนๆจะเห็นชัดเจนเนี่ยถ้าจากเสียงระเบิดนะครับหรือว่าแรงอัดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเยื่อแก้วหูเนี่ยมันฉีกมันขาดได้รับบาดเจ็บเนาะเป็น tympanic membrane rupture นอกจากนั้นยังส่งผลต่ออวัยวะภายในของเราอีกนะครับ บอกไว้เลยครับผมว่าเคส blast injury เนี่ยต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ต้องนำคนไข้นะครับไปตรวจไปสแกนอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ trauma scene นะครับในหนังซูเปอร์ฮีโร่ Marvel ที่ตังชื่นชอบนะอันนี้ตังเป็นชื่นชอบเองครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยมันยังมีฉากต่อสู้อะไรแบบเยอะแยะมากมายมากกว่านี้นะหากเพื่อนๆชอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ตังได้รู้นะครับเผื่อตังเนี่ยจะไปหยิบยกฉากการต่อสู้นะครับในหนังเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูอีกนะฮะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะแนะนำหนังหรือว่าซีรีส์แพทย์เรื่องใดเนี่ยให้ตังได้ไปดูแล้วก็ลอง reaction เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถพูดคุยแล้วก็บอกตังได้นะครับตังก็จะขอบคุณมากๆเลยครับและสำหรับวันนี้ตังต้องบอกก่อนนะครับว่าความเห็นของตังนะที่ตังแบบ diagnosis นะครับหรือว่าตังวินิจฉัยลองวินิจฉัยดูนะครับมันเป็นแค่การ assume นะครับคือคาดคะเนครับผมจากสิ่งที่เราเห็นเนาะอันที่จริงแล้วการตรวจของแพทย์ที่ดีเนี่ยจะต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับอาจจะใช้ imaging ครับการส่งห้องปฏิบัติการอะไรเพิ่มเติมอีกครับไม่มีใครเนี่ยมานั่งดูแล้วก็วินิจฉัยได้เลยนะแต่นี้เป็นการแค่คาดคะเนเพื่อให้มีความเพลิดเพลินแล้วก็ได้ความรู้ไปอีกด้วยนะครับและหากว่ามันมีการผิดพลาดนะครับขาดตกบกพร่องประการใดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็นกับตังได้นะครับตังก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Tang Makkaporn ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน Movie Doc หนังหมอไม่ใช่หนังหมานะครับ EP หน้าเพื่อนๆอยากดูเรื่องอะไรก็ขอกันเข้ามาเลยนะครับตังก็จะทำให้มันแบบแปลกใหม่เนาะแต่ตังก็จะยึดคอนเซปต์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทั้งความเพลิดเพลินแล้วก็ความรู้ และอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะครับที่สนใจทางด้าน field งานทางด้านแพทย์นะครับเข้ามาดูและหากน้องๆชอบนะครับว่าแบบโอ้ชอบมากเลยศัพท์อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าลักษณะอะไรแบบนี้นะขอให้น้องๆนะครับลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะทางด้านสาธารณสุขครับและขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลยนะครับไม่ว่าอยากจะเข้าคณะอะไรก็ตามครับเป็นกำลังใจให้หมดเลยครับโอเคครับตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับผม Tang Makkaporn ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้เช่นเดิมครับยังไงก็ take care ดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.